นิทานเรื่องจอมขอจ๋อจ๋อเจี๊ยกเจี๊ยก ไปฟังกันเลยค่ะ เจี๊ยกเจี๊ยกจ๋อจ๋อลอลิง ห้อยโหนโจรวิ่ง กลิ้งกลิ้งจ๋อหวอ หยุกหยิกไม่หยุดไม่นิ่ง ซุกซนจริงๆ เจี๊ยกจ๋อเจี๊ยกจ๋อ ใครมีขนมอร่อย เจี๊ยกจ๋อ จะคอย ขอจ๋อ ขอจ๋อ เพื่อนๆแบ่งขนมให้ เจี๊ยกจ๋อไว้ไว กินไม่ยอมพอ จ๋อมีขนมอร่อย เพื่อนๆคอยคอยขนมของจ๋อ ใครขอจ๋อก็ไม่ให้ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่พอไม่พอ เพื่อนๆก็เลยไม่รัก ไม่ทายไม่ทัก ไม่มองเจี๊ยกจ๋อ ผลักกระรอก ล้มก้นจ้ำเบ้า แล้วจ๋อก็เข้า ไปแย่งลูกท้อ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ไม่รัก ไม่ทายไม่ทัก ไม่มองเจี๊ยกจ๋อ มีขนมเขาก็แบ่งกันไม่ให้ไม่ปัน ไม่เล่นกับจ๋อ ไม่มีเพื่อนเหลือสักตัว จ๋อกลัวจ๋อกลัว ช่วยจ๋อช่วยจ๋อ เกี่ยวก้อยคืนดีกันนะ จ๋อเลิกแล้วละขอจ๋อขอจ๋อ